คนที่ยึดถือหลักเหตุผลและความถูกต้องมากเกินไปนะคะ อาจจะมีความทุกข์มากก็ได้นะคะ ไม่ใช่ความถูกต้องไม่ดี ไม่ใช่ความมีเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีนะคะ แต่บางทีแล้วมันอาจจะยังไม่เหมาะกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆเลย การเลี้ยงลูกแบบเนี้ยนะคะ เรามองเนาะ เรามองในมุมเราว่าเสียเวลาดูการ์ตูนทำไม ดู Skibidi Toilet ทำไม ดูโปเกมอนทำไม อ่ะ อย่างเนี้ยนะคะ เรามองว่ามันไร้สาระ แต่สำหรับลูกเราอ่ะ ในวัยที่มันเหมาะกับเขาอ่ะ เขายังอยากจะสนุก อยากจะมีจินตนาการหรืออะไรอยู่นะคะ เราเอาเหตุผลในมุมของเรา ความถูกต้องในมุมของเรานะคะ ไปยัดเยียดเขา ลูกจะต้องเริ่มคิดแล้วนะว่าลูกอยากจะเป็นอะไร ทำงานอะไร เรียนอะไร มีแต่เรียนกับเรียน มีแต่บังคับอะไรอย่างเงี้ย และอิสระและความสุขตามวัยของเขามันอยู่ตรงไหนนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ บางทีแล้วเพราะเรานั่นแหละเสียเวลา เราเคยเหลวไหลมาก่อน เราเลยอยากจะไปยัดเยียดว่า เอ้ย ถ้าย้อนเวลาได้ทีนี้เราย้อนไม่ได้ไง แต่เราเลยมาบังคับ มาอัดมาบีบให้ลูกเรานะคะ โดยที่ลืมความรู้สึกอีกด้านหนึ่งตามวัยของเขาไปเลย อะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่า เอ่อ ไปบังคับคนที่เขาแบบยังไงอะ ยังไม่พร้อมนะคะ ให้มีเหตุผลอะไรอย่างเนี้ยนะคะ เราลืม เอาเหตุผลน่ะถูกอยู่แล้ว ความถูกต้องนั้นดีอยู่แล้วนะคะ แต่เขาไม่พร้อมจะรับอย่างเงี้ยนะคะ แล้วกลายเป็นอะไรนะคะ กลายเป็นเราบังคับ กลายเป็นไปทะเลาะกัน เพราะเรา ลืมมองอีกมุมหนึ่ง คือมองมุมที่เหตุปัจจัยของคนคนนั้นยังไม่พร้อมที่จะรับเหตุผล หรือความถูกต้องแบบนี้เนี่ยนะคะ รักษาความถูกต้องก่อนดีแล้วนะคะ รักษาตัวเราให้ทำถูกดีแล้วนะคะ แต่เมื่อเราพยายามป้อน สิ่งที่ถูกต้อง หรือเราคิดว่าดีให้กับเขาแล้ว เขายังไม่พร้อมจะรับ เราจะต้องเข้าใจในมุมของเขาด้วย อย่าไปโกรธนะคะ แต่ปลอบโยนอย่างอ่อนโยนนะคะ ก่อน อ่ะ สมมติว่าอย่างพี่มิ้นอย่างเงี้ย พี่มิ้นดูกับลูกไปเลย ดูโปเกมอน ดู Skibidi Toilet แล้วก็ดูว่าเขามีจินตนาการอะไร เขาคิดเห็นยังไงกับสิ่งสิ่งนี้ อ่ะ บางช่วงอะไรเงี้ย ที่มันรุนแรงไป เออ เรามองละ จิตใจเขามองความรุนแรงยังไงนะคะ ไม่ใช่แบบไปปิดกั้นเขาทุกอย่างเลย อ่ะ เขามองว่า เออ อย่างนี้ไม่ดี อันนี้นะคะ สะท้อนถึงจินตนาการของผู้สร้างว่ามีอารมณ์แบบนี้ อ่ะ อย่างเงี้ยลูกพี่มิ้นคิดอย่างนั้นนะนะ เนี่ย อ่ะ เราก็ดูการ อ่า การดูของเขาว่ามันให้ข้อคิดอะไรกับเขา และเขามีข้อคิดอะไรใดๆหรือเปล่า อย่างเงี้ย เราก็ เออ เนาะ เราก็เป็นเพื่อนลูก และสิ่งสิ่งไหนที่ เออ แบบ เขาหัวเราะกับสิ่งที่คนอื่นถูกแกล้ง อ่ะ อย่างเงี้ย เรา เรารู้แล้วว่า เอ๊ะ ล่ะ เขาจะมีมุมที่หัวเราะกับการถูกแกล้งของคนอื่น อย่างเงี้ย เราก็จะไม่เบรกเขาทันทีนะ แต่รอจังหวะที่ดีนะคะ ในการ ในการสอนเขาเรื่องนี้ว่าเอ๊ะเวลาคนถูกแกล้งมันน่าหัวเราะเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ค่อยๆเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยแหละนะคะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยแหละชอบบังคับลูกนะคะเพราะชอบคิดว่าเรามีสิทธิ์ในฐานะพ่อกับแม่ที่จะบังคับอะไรก็ตามแต่ได้เราอ่ะมีหน้าที่ที่จะสนับสนุนนะคะ เขานะแต่เราไม่มีหน้าที่ที่บังคับเขาอะนะคะเขาก็มีชีวิตของเขามีสิทธิ์ตามชีวิตของเขาแต่เราทำให้ดีที่สุดที่จะป้อนสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับเขานะคะเออเนี่ยการเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยต้องแบบฝึกธรรมะไปด้วยมากๆเลยนะนะคะดังนั้นก็นะคะเอ่อสู้ๆกันต่อไปในการฝึกฝนตนเองนะคะเพื่อให้เราเป็นกัลยาณมิตรกับคนที่เรารักได้จริงๆนะคะและทำให้เราไม่ขัดแย้งกับใครนะคะอย่างน้อยก็ขัดแย้งน้อยที่สุดก็แล้วกันรู้จักระงับอารมณ์ตัวเองเวลาที่มันไม่ได้ดั่งใจค่ะ